ผมลองแผ่นนะครับ ตัวเวอร์ชัน Black ตัวนี้นะครับทางคุณเลือกมาแบบโหมดมี จี เอส เอ็ม นะครับ เดี๋ยว อธิบายนิดนึงครับ โปรแกรม จี เอส เอ็ม นะครับ เป็นโปรแกรมเพิ่มความคมชัดให้กับเกม พี ทู เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำให้ภาพ พี ทู เป็นระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ความละเอียดขนาดพวก พี สาม พี สี่ ทำไม่ได้นะครับ เพราะความสามารถ พี ทู ละเอียดแค่ สี่ร้อยแปดสิบ นะ อันนี้ก็เลยช่วยให้ สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยคมชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เหมาะกับจอทีวีจอใหญ่นะครับ สี่สิบ นิ้วขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจอเล็กแบบเราแบบเนี้ย ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบผมแบบเนี้ย เล่นเกม พี ทู ภาพมันก็ไม่ได้แตกหรอกครับนะครับ แต่ถ้าจอใหญ่มากมันจะแตก ดังนั้นนะครับ ส่วนโปรแกรมตัวนี้มันจะทำให้ถูกภาพอ่ะถูกบีบออกมาอ่าบีบเข้ามานะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพมันจะถูกเล็กลงมากว่าเดิม ดังนั้นถ้าเล่นกับทีวีจอใหญ่ภาพมันตีบก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงจอมันก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่ถ้าอยากให้เต็มจอต้องไปปรับที่ทีวีนะครับ มีช่องระบบปรับขยายกว้างจอไหมก็ไปปรับที่ตรงนั้น พี ทู กับตัวโปรแกรมตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อสายสัญญาณภาพ ถ้าจะใช้ตัว จี เอส เอ็ม ตัวนี้ต้องใช้แบบนี้นะครับ พี เอช ทู ทู เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้ หรือสาย component ห้า หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ ถ้าสาย เอ วี แบบนี้เหลืองขาวแดงไม่มีผลนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเกมปกติเล่นได้เลยครับ จะใช้สายแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไร นอกจากตัว จี เอส เอ็ม ต้องใช้อุปกรณ์สองตัวนี้นะ อย่างที่เห็นนะครับก็คือ ตัวนี้ผมแก้ไว้เรียบร้อย สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า คือความขนาดของจอ สี่ต่อสาม ก็ก็จอแก้วทั่วไปสมัยโบราณที่ พี ทู เขาออกมาครั้งแรกก็เป็นจอทีวีขนาดสี่เหลี่ยม สี่ต่อสาม แต่พอเรามาเล่นกับจอสมัยนี้เป็น สิบหกต่อเก้า เนี่ย จอ wide screen ตัวละครมันจะออกยาว อ่า มันจะออกกว้างอ้วน ก็ดูไม่สมส่วนนิดนึง แต่ก็เล่นได้นะครับ แต่ถ้าเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า ให้เหมาะกับจอทีวีนะครับ ภาพมันก็จะสมส่วนกับจอนะครับ จะเล่นแบบไหนกับจอแบบไหนก็ได้ แค่ตัวละครสมส่วนหรือไม่สมส่วนเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ส่วนสองอันนี้คือแก้โกงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเล่นแบบปกติไม่ผ่านโปรแกรมคุณก็กดเข้าได้เลย แต่ถ้าจะเล่นผ่าน จี เอส เอ็ม ต้องลงก่อนนะครับ อันเดี๋ยวผมมาลงให้ดู กดที่ตรงนี้แล้วกด X เข้าไปเลยนะครับ ใส่ mem save ด้วยนะครับ เพราะเราต้องลงโปรแกรมใส่ mem save ก่อนนะครับ ไม่ได้ลงที่เครื่องนะครับ ลงที่ mem save นะ ถ้าไม่เคยใช้โปรแกรมผมเนี่ย มันจะเข้าหน้านี้ให้เราลงโปรแกรมก่อน แต่ถ้าเกิดใช้โปรแกรมตัวนี้จากเวอร์ชันอื่นมาแล้วก็ไม่ต้องลงครับ มันจะผ่านไปเลย เพราะโปรแกรมตัวเดียวกันนะ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดวงกลม อ๋อ ขั้นตอนการลงอยู่ด้านหลังนะ มีสองหน้านะครับ เปิดเอาดูได้นะครับ เลื่อนสีแดงมาที่ ซี ดี เอฟ เอส นะครับ แล้วกดวงกลม เลื่อนสีแดงนะครับมาที่ จี เอส เอ็ม หนึ่ง นะครับ เลื่อนลงเลยครับ สีแดงอยู่ที่ จี เอส เอ็ม หนึ่ง ให้เรากดกากบาทแล้วจะมีจุดขึ้นมานะครับ จุดอยู่หน้า จี เอส เอ็ม หนึ่ง สีแดงเลื่อนลงมาแถวที่สอง ก็คือ จี เอส เอ็ม สอง นะครับ กดกากบาทอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราจะมีจุดสองจุดอยู่ที่ จี เอส เอ็ม หนึ่ง กับ จี เอส เอ็ม สอง นะครับ ให้กด อาร์ หนึ่ง ครับ ลูกศรชี้ที่ Copy ให้กดวงกลมแล้วจุดสีเขียวจะขึ้น จุดสีเขียวขึ้นแล้วกดสามเหลี่ยมถอยหลังกลับ เลื่อนสีแดงมาแถวบนสุด เอ็ม ซี ศูนย์ ครับ แล้วกดวงกลม พื้นที่ในการลงต้องใช้พื้นที่ memsave สองร้อย เค บี นะครับ หนึ่งพัน เค บี เท่ากับ หนึ่ง เอ็ม บี ผมมี ห้าจุดสี่ เอ็ม บี เท่ากับผมมี ห้าพันสี่ร้อย เค บี พื้นที่ในการลงโปรแกรมใช้ สองร้อย เค บี ดังนั้นพื้นที่ผมพอนะ ถ้าพื้นที่คุณไม่พอให้ไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนนะครับ โอเค พื้นที่พอนะครับ จุดสีเขียวขึ้นให้กด อาร์ หนึ่ง ครับ เลื่อนลูกศรมาแถวที่ ห้า ครับ พี เอส ยู Press นะครับ แล้วก็กดวงกลม จะมีหน้าต่างเล็กๆกำลังแตกโปรแกรมใส่ mem save นะครับคำเตือนนะครับ อย่าเอา mem boot ที่เล่นผ่านแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์มาเล่น อ่า เอามาลงโปรแกรม จี เอส เอ็ม นะครับ ถ้าลงนะ mem boot คุณอาจจะบูตเข้าโปรแกรมเล่นผ่านแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันใช้ตัวเดียวกันกับตัวบูตนะครับ ดังนั้นมันจะถูกทับไปทันทีนะ นั้นแนะนำว่าอย่าใช้ mem boot ลงนะครับ เมื่อเราลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างเล็กๆนี้จะหายไป เราจะได้มาสองโฟลเดอร์ คือ บี ดับเบิลยู โอ ที Boot กับ จี เอส เอ็ม ซี เอฟ จี นะครับ ขั้นตอนการลงก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีเท่านี้เองนะครับ ที่เหลือแล้วก็คือการใช้งานนะ
侧妃对孤有救命之恩，孤绝对不会辜负。我对侧妃仅限于此，便不情。你大可
อ่าโอเค เมื่อกลับมาหน้านี้นะครับ เรายังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับ เมื่อกี้แค่ลงโปรแกรมนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเล่นเริ่มใช้แล้วนะครับ ถ้าคุณกดเข้าเกมตอนนี้ มันก็คือเล่นปกตินะครับ ไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับ เพราะว่ากี้ผมแค่ลงโปรแกรม อ่ะโอเค ผมจะเริ่มใช้โปรแกรมนะ กดกากบาทเข้าไปเลยครับ แต่ครั้งนี้จะไม่เข้าหน้าลง อ่า จะไม่เข้าหน้าแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ แต่จะไปเข้าหน้าตั้งค่านะครับ แล้วก็กลับมาหน้าเลือกเล่นเกมอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งหน้าตั้งค่าไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมไม่กดอะไรเลยครับ อันนี้คือหน้าตั้งค่าครับ ไม่กดเราปล่อยครับ แต่ถ้าคุณอยากจะตั้งค่าให้กดกากบาทเมื่อหน้ากี้ให้กดกากบาท มันจะให้คุณไปตั้งค่า ถ้าอยากลองตั้งค่าเองตั้งได้ครับ เมื่อเราไม่ได้กดอะไรเลย มันจะกลับมาหน้าเลือกเล่นเกมใหม่นะครับ ตัวหนังสือก็จะถูกบีบลงนะครับ สังเกตจอมจะบีบลงเล็กนึงนะครับ โอเค อันนี้เราก็เลือกเข้าเล่นได้เลยนะ งั้นเดี๋ยวผมเล่นตัวนี้นะ สิบหกต่อเก้า เพราะจอผมเป็นจอยาวนะ
为什么伤痕是从何而来？
小时候被爹娘教训留下的，我拿到殿下，不才能被下下去。
是啊，旧名侧妃，怎么可能会是他？合力之事，你莫要再提。别人随我来，跟皇上。
哎呀，我想一直需要说好回家。
อ่าผมขอดึงเมมออกนะครับ เพราะว่าพอเข้าเกมไปแล้วเนี่ย ตัวเมมตัวเนี้ยหมด จี เอส เอ็ม มันหมดหน้าที่นะครับ มันจะเป็นเมมเซฟนะครับ ซึ่ง อ่าผมไม่เซฟนะครับ ผมเลยขอดึงออกนะ
我
ไม่งั้นเดี๋ยวเกมมันจะให้ผมเซฟนะครับ แต่คุณจะดึงออกหรือไม่ดึงออกก็ได้นะครับ แต่คุณจะดึงออกแล้วไปใส่เมมตัวอื่นเซฟก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไรนะ เพราะว่ามันเข้าโปรแกรมไปแล้วนะครับ
今日之事，我要立即处理。爱妃且行歇息，不可动用的情，免得遇上贼人。
臣妾恭送殿下。
Five one, five one, this is Hawthorne six two. T O C advises streets barricaded to the north. We are circling around you to find an alternate route, over.
我还是诚信经营吧。
从杀手处获得什么消息？属下无奈，只是武功剑术，不顾自己，不肯透露一个字。看来他莫非已经是有所怀疑？还能是谁？本宫，我怎么又来到人生这个？殿下，
อ่าอันนี้ก็เป็นตัวหน้าเลือกนะครับ อันนี้คือไม่แก้ไขโกงนะครับ อันนี้ก็คือแก้ไขโกงแต่ เลือดลด ส่วนอันนี้เลือดไม่ลดก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้คือคำอธิบายนะครับ อ่าอย่างเริ่มแรกคุณเจอพ่อค้าจะซื้อของไม่ได้ครับ มันจะบั๊กนะครับ ให้กดตามนี้เลยครับ select ตามนี้ retry of load นะครับ เพื่อ reset รอบหนึ่งก่อน แล้วมันถึงจะซื้อได้นะ
现在
โอเคนะครับควรอ่านนะรายละเอียดที่ผม
我不经只要
ผมเขียนไว้นะ งั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
太子不会从的，
ว่าจะซื้อของกับพ่อค้ายังไง
让我尽早回家。
太子妃是怎么知道？
糟糕，居然被抓了个现行！要是让这个恶魔知道我捡钱跑路，只怕不会轻易放过我。还是想个好了。
哎，太子妃莫不是在议论锅到底怎么了？他是真议论还是假议论？
Resident Evil four.
还能玩什么？
算是。
อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เราเข้าไปคุยเราจะซื้อไม่ได้นะ
Welcome. Got a What are you buying?
นะครับ มันจะเต้นแบบนี้นะครับ ให้ออกมาก่อนนะครับ ก็คืออย่าเพิ่งเข้าไป คุยก็ได้ครับ
Come back any
ให้กด select นะครับ กดปุ่ม select ตรงนี้นะ
time.
นะครับ เรียกเมนูเห็นไหม กดปุ่ม select นะครับ แล้วก็เลือก retry on load นะครับ กดกากบาทเข้าไป แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ กดกากบาทเข้าไป แล้วก็ตอบ yes นะครับ มันเป็นการรีเซ็ตฉากนี้เฉยๆครับ ให้เราเริ่มฉากนี้ใหม่รอบหนึ่ง
战斗这又为何要携带如此多子弹？
อ่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะซื้อของได้แล้วครับ
Welcome.
จะอัพอาวุธก็ได้ครับ
Got a
非
What are you buying?
นะครับ เราซื้อของได้เลยนะ
你可知道，擅自出国是使用下场。
在下既不愿和你，又不愿辜负妹妹，臣妾
ส่วนอันนี้ให้ย้ายเก็บไว้นะครับ
离开。
ส่วนตัวตัวเลือดตัวนี้นะครับ ให้ย้ายเก็บไว้ฝั่งนี้นะครับ จะใช้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่คุณครับ แต่ต้องย้ายนะ เพราะถ้าไม่ย้ายเดี๋ยวมันก็โผล่มาเรื่อยๆครับ นะ
<laughs> Thank you.
ดังนั้นแนะนำให้ย้ายเลยครับ
What are you bu- Is that all strength? Is that all strength? <laughs> Thank you.
เราอยากอัพก็ อัพได้ครับ
What are you buying?
อ่า ประมาณนี้นะ
That come back.
เนี่ยครับ ถ้า
Any time.
ถ้าอันนี้เราไม่ย้ายนะครับ ไปอยู่ที่เดิม มันจะโผล่มาตลอดครับ แต่พอเราย้ายแล้ว มันจะไม่โผล่แล้วครับ เพราะมันถือว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
不要这样，我喊人了。
我看谁敢来拉上。
โอเค ทั้งสองแผ่นไม่มีปัญหาเปิดเล่นได้นะครับ